ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลชมพูพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลจากพื้นที่ข้างเคียงและเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องระดมกำลังกันช่วยกันดับไฟที่ลุกไหม้ในบ่อดินพื้นที่หมู่ที่ 3 ตำบลชมพูอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ บริเวณนี้จะมีเนื้อที่ประมาณ 5 ไร่นะคะ บ่อดินดังกล่าวเนี่ยมีคนลักลอบนำขยะไปทิ้งไว้เป็นจำนวนมาก เมื่อเย็นของเมื่อวานทางเจ้าของบ่อดินซึ่งทราบชื่อคือนายบรรจงเรือนโนวาได้รับแจ้งเหตุจากลูกจ้างว่าเกิดควันและมีประกายไฟขึ้นภายในบ่อดินของตนเองจึงได้ประสานขอความช่วยเหลือให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยดับไฟที่เกิดขึ้น แต่ด้วยสภาพของบ่อที่มีขยะและกิ่งไม้แห้งจำนวนมากก็เลยทำให้เพลิงลุกลามอย่างรวดเร็วเจ้าหน้าที่พยายามระดมฉีดน้ำสกัดกั้นเพลิงอยู่หลายชั่วโมงนะคะแล้วก็ทำงานกันตลอดทั้งคืนจนตอนสักตี 3เจ้าหน้าที่ก็สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ในวงจำกัด อย่างไรก็ตามค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะมีไฟก็ต้องมีควัน ควันครั้งนี้กระจายคละคลุ้งไปทั่วบริเวณรัศมีโดยรอบประมาณ1 กิโลเมตร จนมาถึงตอนเช้าก็ยังมีควันหลงเหลืออยู่เพราะว่าใต้กองขยะยังมีไฟคุกรุ่นอยู่เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องนำรถแบ็คโฮนะคะมาขุดเปิดกองขยะที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาฉีดน้ำหล่อเลี้ยงเอาไว้เพื่อลดความร้อนและยังต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องเกรงว่าไฟอาจจะปะทุขึ้นมาอีกรอบได้ทุกเมื่อ ทั้งนี้ฝ่ายปกครองอำเภอสารภีระบุว่าบ่อดินดังกล่าวแท้จริงแล้วไม่ใช่บ่อทิ้งขยะค่ะเป็นบ่อถมดินเพื่อรอนำดินไปใช้สำหรับการถมที่หรือนำไปใช้ในการก่อสร้าง
ครับ
แต่เนื่องจากเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ก็เลยมีหลายคนมักง่ายลักลอบนำขยะไปทิ้งในบ่อดินตรงนี้แล้วก็เกิดเป็นปัญหาไฟไหม้ขึ้นมาค่ะ
ครับดู